สวัสดีค่ะนักเรียนเกรด five ทุกคนนะคะ พบกับ teacher น้ำฝนนะคะสำหรับวิชา Mathematics เนาะอ่ะวันนี้จะต่อเลยนะคะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ รวดเดียวเลยอ่ะมาดูกัน โจทย์ปัญหาคะ ใจความสำคัญหลักของเราคือเราต้องอ่านโจทย์นะคะ ตีโจทย์ให้แตกว่าโจทย์เขาอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะบวกหรือลบนั่นเองอ่ะ คำถามคือพลอยมีริบบิ้นยาวสองเศษสามส่วนห้าเมตรนะคะ ใช้ติดกล่องของขวัญนะเขาอาจจะมีเนื้อเรื่องมา มาหลอกหน่อยอะ ใช้ติดกล่องของขวัญไปหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเมตรพลอยเหลือริบบิ้นเท่าไหร่ สังเกตนะคะใช้ไปนะคะใช้ติดกล่องไปแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ สองบอกเลยว่าสองคือจำนวนเต็มใช่ไหมคะสองเมตรกว่าๆใช้ไปหนึ่งเมตรกว่าๆจะเหลือริบบิ้นเท่าไหร่แสดงว่าคำถามนี้เป็นวิธี ลบนะคะอ่ะ การวิเคราะห์โจทย์เลยสิ่งที่โจทย์ถามก็คือพอมีริบบิ้นสองเศษสามส่วน สองเศษสามส่วนห้าเมตรใช้ตีกล่องของขวัญไปหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเมตรนะคะสิ่งที่โจทย์ถามคือพลอยเหลือริบบิ้นเท่าไหร่ใช่ไหมดังนั้นเป็นวิธีลบแน่นอนมาดูการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาก็คือล่างอะไรเนี่ยสมมติว่านี่คือริบบิ้นนะคะยาวทั้งหมด สองเศษสามส่วนห้านะคะใช้ไปนะคะใช้ไปนี่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เขาถามว่าสีส้มเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมคือสิ่งที่เราต้องหานะคะ อ่ะ ต่อมานะคะการแก้ปัญหานะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยลอกโจทย์มาเลยสองเศษสามส่วนห้าลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเพราะว่าใช้ไปก็คือลบ แล้วเราต้องหาว่ามันเหลือเท่าไหร่อ่ะ เอาโจทย์มาเลยพอมีริบบิ้นยาวสองเศษสามส่วนห้านะคะใช้ติดของความไว้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเมตรนะคะพอเหลือริบบิ้นเท่าไหร่ลบเลยนะคะ ก็ อ่ะแยกออกมาเป็นแบบนี้นะคะจำนวนเต็มแยกออกมาเศษส่วนเป็นเศษส่วนนะคะใส่วงเล็บให้มันนะคะแล้วก็ลบ แล้วก็ใส่วงเล็บก็คือจำนวนเต็มคือจำนวนเต็มบวกแล้วก็แยกเป็นเศษส่วนนะคะแล้วเราก็เอาจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มมาบวกกันเนาะสองลบกับหนึ่งนะคะตรงนี้ใส่เครื่องหมายบวกไว้นะคะ เอาสองกับหนึ่งนี่มันทำอะไรกันอยู่คะมันมันลบกันอยู่ใช่ไหมดังนั้นมันก็ลบแต่ว่าหนึ่งกับสองเนี่ยมันทำอะไรอยู่มันบวกอยู่กับเศษส่วนดังนั้นเราใส่บวกไว้ แล้วสามส่วนห้ากับหนึ่งส่วนสองมันทำอะไรกันคะมันลบกันดังนั้นเราถึงใส่เครื่องหมายลบตรงนี้โอเคไหมโอเค ครูบอกแล้วว่าจำนวนเต็มลบกันได้เลยสองลบไปหนึ่งก็เหลือหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเศษส่วนนะคะเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนเราถึงจะลบกันได้ห้าให้เท่ากับสองได้ไหมไม่ได้ สองให้เท่ากับห้าได้ไหมไม่ได้ดังนั้นต้องคูณไขว้ ห้าคูณสอง สองคูณห้าทั้งบนและล่าง ห้าคูณด้วยสองนะคะสามก็ต้องคูณด้วยสองด้วยนะคะแล้วก็หนึ่งก็คูณด้วยห้า สองก็คูณด้วยห้าเพื่อให้ตัวส่วน ตรงนี้มันเท่ากับสิบนะคะแล้วเราก็ตัวเศษมาลบกันนะคะอ่ะมันสุดแล้วครูต่อตรงนี้ดังนั้นก็จะได้หกส่วนสิบนะคะจากสามส่วนห้ามาเป็นหกส่วนสิบเพราะเราคูณสองแล้วก็จากหนึ่งส่วนสองกลายเป็นห้าส่วนสิบเพราะเราคูณห้าทั้งบนและล่างดังนั้นเราจะเอา หกกับห้ามาลบกันหนึ่งตัวนี้ทิ้งไว้เหมือนเดิมอ่ะก็กลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสิบไม่ใช่หนึ่งส่วนศูนย์นะเราไม่เอาสิบมาลบกันนะคะสิบทิ้งไว้เหมือนเดิมมันคือตัวส่วนนะคะแล้วเราก็เอาเครื่องหมายบวกออกก็กลายเป็นเหลือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะดังนั้นได้คำตอบแล้วว่าพลอยเหลือริบบิ้นนะคะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบง่ายไหมคะง่าย easy ครูเชื่อว่าเราทำได้นะคะ ต่อมาการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะอ่ะ สองเศษสามส่วนห้ามีค่ามากกว่าสอง นะคะและหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองมีค่ามากกว่าหนึ่งนะคะ จะได้ว่าสองเศษสามส่วนห้าลบหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองมีค่ามากกว่าหนึ่งดังนั้นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุด โอเคไหม อ่ะตัวอย่างถัดมาเพื่อความรวดเร็ว หนุงหนิงมีน้ำผลไม้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรดื่มในตอนเช้าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองลิตรขออภัยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองลิตรและดื่มในตอนเย็นเศษสามส่วนห้าลิตรนะคะหนุงหนิงเหลือน้ำผลไม้เท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็คือหนึ่งคือจำนวนเต็มเลยใช่ไหมคะคือหนึ่งลิตรกว่าๆอันนี้ก็กินไปครึ่งลิตร เกือบครึ่งลิตรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออ่ะลอกโจทย์มาเลยหนุงหนิงมีน้ำผลไม้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรดื่มไปในตอนเช้าหนึ่งส่วนสองลิตรและดื่มในตอนเย็นสามส่วนห้าลิตรสิ่งที่โจทย์อยากทราบสิ่งที่โจทย์อยากรู้ที่เป็นปัญหาของเขาคือนุ้งหนิงเหลือน้ำผลไม้เท่าไหร่เอ่ยใช่ไหม อ่ะมาวางแผนก่อนอ่ะลากเส้นน้ำผลไม้พอกินไปสามสองช่วงใช่ไหมคะมีน้ำผลไม้ทั้งหมดรวมเลยนะฟ้าส้มแดงไอชมพูเนี่ย คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าช่วงแรกกินไปหนึ่งส่วนสองค่ะแล้วก็ช่วงที่สองกินไปสามส่วนห้าลิตรแล้วส่วนเนี่ยสีชมพูเนี่ยเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อ่าเรามาหาตรงนี้กันอ่ามาดูวิธีการแก้ปัญหาอย่างแรกเลย ประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยลอกโจทย์มาเลยค่ะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนสองลบ ใส่วงเล็บให้ก่อนนะคะใส่วงเล็บก่อนแล้วค่อยมาลบตัวที่สามลบเศษสามส่วนห้าอ่า อ่ะลอกโจทย์มาเลยนุ้งหนิงมีน้ำผลไม้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรดื่มในตอนเช้าหนึ่งส่วนสองลิตรดื่มในตอนเย็นเศษสามส่วนห้าลิตรนะคะ สิ่งที่ โจทย์อยากรู้คือนุ้งหนิงเหลือน้ำผลไม้เท่าไหร่อันดับแรกเลยทำในวงเล็บก่อนครูบอกแล้วว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ถึงจะลบกันได้ในกรณีนี้เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นหกส่วนห้าล่ะเพราะครูแปลงจำนวนคะให้เป็นเศษเกินเพื่อการง่ายค่ะเพราะว่ามันมีเศษส่วนสองตัวจำนวนคะตัวเดียวดังนั้นครูแปลงจำนวนคะให้เป็นเศษส่วนเหมือนเดิม นะคะให้มันกลายแต่มันจะเป็นเศษเกินนะ อ่ะล่างคูณข้างบวกบนจำได้ไหมห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งข้างบนเป็นหกก็ได้หกส่วนห้า ลบกับหนึ่งส่วนสองใช่ไหมดังนั้นห้ากับสองต้องทำให้เท่ากันโดยห้าคูณสอง สองคูณห้า ฝั่งหกส่วนห้าก็คูณสองทั้งบนและล่างฝั่งหนึ่งส่วนสองก็คูณห้าทั้งบนและล่างนะคะส่วน ลบสามส่วนห้าทิ้งไว้ก่อนยังไม่ยุ่งนะคะเราจะมาเคลียร์ในวงเล็บที่ปัญหาเยอะๆก่อนดังนั้นจากหกส่วนห้าก็กลายเป็นสิบสองส่วนสิบ ลบกับห้าส่วนสิบนะคะแล้วก็ลบสามส่วนห้าเนี่ยทิ้งไว้เหมือนเดิม ส่วนเท่ากันลบกันได้แล้วค่ะสองลบสิบห้าเหลือ เจ็ดส่วนสิบนะคะลบกับสามส่วนห้าอ่ะ แล้วทีเนี้ยการการที่จะลบเราต้องทำส่วนเท่ากันอีกสามส่วนห้า ห้าทำทำยังไงให้เท่ากับสิบได้ไหมได้คูณสอง คูณสองทั้งบนและล่าง สามคูณสองได้หก ห้าคูณสองเป็นสิบนะตัวส่วนเท่ากันก็จะกลายเป็นเจ็ดลบหกนะคะส่วนสิบนะคะ ก็จะได้ว่าเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งส่วนสิบนะคะดังนั้น เราหาคำตอบได้แล้วว่าหนุ่งหนิงเหลือน้ำผลไม้ทั้งหมดหนึ่งส่วนสิบลิตรโอเคไหมคะ ง่ายไหมง่าย มาดูการตรวจสอบความสมเหตุสมผล หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าน้อยกว่าสอง และสามส่วนห้ามากกว่าหนึ่งส่วนสองจะได้ว่าหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนสองลบสามส่วนห้าควรมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง ดังนั้นหนึ่งส่วนสิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุดนะคะ อ่ะขอจบการนำเสนอนะคะ คุณครูก็ขอฝากใบงานสองใบนะคะมันจะมีทั้งวิธีบวกและวิธีลบนะคะขอให้นักเรียนอาตั้งใจทำใบงานเนาะแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วย Wear your mask นะคะเวลาออกข้างนอกนะคะ Wash your hand with alcohol with spray alcohol แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ take care yourself ค่ะบ๊ายบาย